สวัสดีครับผมอยู่กับพ่อควานนะครับ ช่องพังยาย่าปลายนำโชคนะครับผม ก็นี่ครับพ่อควานก็ได้ไปซื้อกล้วยมาแล้วนะครับ ซื้อกล้วยมาไว้ฝึกน้องพลายนำโชคนะครับ เข้าโรงเรียนนะครับ ผมก็มีสุกบ้างไม่สุกบ้างนะครับคละปนกันไปครับ มีแตงกวาด้วยครับ ผมก็มีหลายๆอย่างครับ ก็ ที่เหลือนะครับ พ่อควานก็จะเอาไปให้คุณแม่แตงโมด้วยนะครับ แม่จุลิน่าแม่พังจินตลาแล้วก็พลายบุญชูด้วยนะครับ จะแบ่งไปให้อยู่ที่ร้านโน่นครับผม ก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะนำไปให้ช้างตกงานด้วยกันนะครับ ผม นำไปให้ช้างตกงานด้วยกัน ก็เราดูนะครับ ว่าพ่อควานจะนำไปให้เชือกไหนบ้างนะครับ ก็ ถึงพ่อควานจะไม่มีมากนะครับ แต่ก็อยากแบ่งปันเนาะแบ่งปันช่วยช้างตกงานด้วยกันครับผม ก็เราดูนะครับ ว่าจะเอาไปให้เชือกไหนบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็พ่อควานจะยกกล้วยลงไว้ให้กับนำโชคนะคะ ก็เอาสุกบ้างไม่สุกบ้างนะคะเพราะว่า
ครับผมก็ให้สุกตามไปเรื่อยๆครับเพื่อจะได้ฝึกน้องไป ถ้าเราเอาสุกมาทีเดียวหมดเลยก็
กินไม่ทันเนาะ
กินไม่ทันครับผมเราฝึกก็ไว้เผื่อวันหน้าด้วย ถ้าวันหน้าถ้าเรามาสุกพร้อมกันมันก็จะเน่าเสียเฉยๆครับเน่าเละก็ปกติเขาก็สุกมาแล้ว ถ้าสุกต้องกินวันนี้ทำไมวันนี้ก็พรุ่งนี้ต้องกินจนหมด แต่ถ้าเราซื้อสุกมาบ้างแล้วครับอันที่ยังไม่สุกมาบ้างอย่างนี้ ก็อีก 3-4 วันข้างหน้าอีกอาทิตย์หนึ่งข้างหน้าเราก็จะได้กินไปเรื่อยๆครับผมก็สุกตามไปเรื่อยๆ จะได้ไม่ต้องเสียเนาะ
นี่นะคะ เราก็ซื้อสุกบ้างดิบบ้างนะคะ
เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนครับ
ก็เราก็จะ แบ่งให้กับ ช้างนะคะ ช้างตกงานด้วยกันด้วยเนาะ ก็แม่ควานก็ไม่ได้มีมากนะคะ แต่แม่ควานก็อยากแบ่งปันเนาะ เพราะว่าคนเราเวลาทุกข์เราก็เคยทุกข์ยากเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเราก็เป็นช้างตกงานเหมือนกันเนาะ เราก็ต้องรู้จักแบ่งปันช้างด้วยกันนะคะ พ่อควานก็ยกไว้แล้วนะคะ ยกไว้เตรียม ให้น้องได้เข้าโรงเรียนเนาะ น้องนำโชค แล้วก็ให้ยาย่ากินด้วยนะคะ นี่เนาะ กล้วยนี้ไม่มีบ่มแก๊สนะคะ
สุกธรรมชาติครับผม
เป็นกล้วยที่สุกธรรมชาตินะคะ
เป็นเปลือก
เราก็ต้องล้างด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าสุกธรรมชาติแล้วเราไม่ล้างเนาะ
ก็ต้องล้างด้วยครับล้างอีกรอบนึง
เราก็ต้องล้างด้วยนะคะ นี่นะคะ พ่อควานก็จะเลือก เอาอันที่ สุกลงแล้วนะคะ ทั้งสุกทั้งดิบนะคะ เลือกลงเนาะ นี่เนาะ นี่นะคะ เอาแตงกวาลงด้วยพ่อถุงหนึ่ง นี่น้องแป้งหอมสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่หนูเอาอันไหน กินกล้วยดีกว่าแม่ กล้วยนี้มีสุกยัง ก็มีสุกยังแม่
นี่นะคะ
อ่ะแตงหอมตัวนี้เนี่ย
แตงหอมหิวกล้วยแล้วนะคะเนี่ย
แตงหอมกินก่อนเลยนะครับ
แตงหอมกินก่อนเลย นี่นะคะพ่อควานก็กำลังทยอยเอาลงเนาะ
แม่
กินสิอร่อยไหม อร่อยไหม <laughs> ช้างน้อยนะคะนี่ นี่นะคะ ก็เลย เยอะอยู่เนาะ นี่ก็จะแบ่งช้างตกงานด้วยแบ่ง ให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ คุณชูด้วยเนาะ นี่นะคะ ก็รอดูนะคะรอว่าเราจะเอาไปให้บุญชูกับคุณแม่จุลิน่าคุณแม่แตงโมแล้วก็คุณแม่จินตลานะคะ นี่นะคะ
FC มากๆนะคะ ที่ให้อาหารน้องช้างวันนี้มีกล้วยมีแตงกวาค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นกล้วยนะคะที่จะเอามาให้บุญชูนะคะแล้วก็เป็นของแตงกวาคุณแม่จุลิน่าคุณแม่แตงโมแล้วก็คุณแม่จินตลานะคะเดี๋ยวให้พ่อควานยกลงนะคะ
จ้า แตงกวา น้ องบุญชู
น้องบุญชูด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวพ่อควานจะเป็นคนยกลงนะคะ
อิ่มน้ำเลยวันนี้
ดื่มน้ำเลยนะคะ
กินเลยหลายวันกินวันเดียว <laughs> เดี๋ยวไม่มีเงินซื้ออีก <laughs> คุณค่ะ
นี่นะคะเราก็จะเลือก
จะมีสวยๆเลย
อันสุกแล้วก็อันดิบนะคะ
จ้า ขอบคุณมากๆนะคะก็ให้ร่ำให้รวยนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะ
ปีใหม่จะถึงนี้ขอให้มีโชคมีลาภค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูบุญชูนะคะ นี่นะคะบุญชูก็ นู่นมัดขาไว้นะคะยังไม่ได้ปล่อยเดี๋ยวพ่อควานจะปล่อย คุณพ่อกำลังกลับมาจากคนแขกนะคะ นี่ก็แขกเยอะนะคะ นี่บุญชูเราจะได้กินกล้วยแล้วนะ นะบุญชูนะนี่นะคะ นี่บุญชูก็จะได้กินกล้วยแล้ว บุญชูดีใจไหมบุญชู บุญชูดีใจไหม นี่นะคะบุญชูดีใจมากเลยนะคะที่จะได้กินกล้วยนะคะแล้วก็กินแตงกวาด้วยเนาะ บุญชู นี่นะคะ มันก็คุณแม่จุลิน่านะคะก็ เพิ่งจะกลับมาจากคนแขกนะคะทำงานเนาะคุณพ่อก็พาไปทำงานนะคะ นี่ก็คุณแม่แตงโมนะคะ เดี๋ยวเราฝึกนำโชคเสร็จเราจะพามาหาคุณแม่แตงโมนะคะ นี่นะคะ บุญชูนะคะสง่างามนะคะ นี่นะคะ
ไป ยาวสวยๆเลยครับผมครับยาวสวยๆครับ ครับสวยๆก่อนยาวด้วยครับ
ค่ะ นี่ก็จะพาน้องนำโชคกับยาย่ามากินกล้วยนะคะ ก็เมื่อกี้ก็แม่ควานก็ได้ไปซื้อกับ พ่อควานนะคะ ก็หลังจากที่เอาไปให้บุญชู แล้วก็คุณแม่จุลิน่าคุณแม่แตงโมเนาะพ่อควานเนาะ
ครับผมครับ
เราก็เอากล้วยมาให้นำโชคกับยาย่าเดี๋ยวยาย่าแม่ควานจะเอาไปให้เครือหนึ่งนะคะ ยาย่าจ๋ายาย่าจ๋าสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนขอบคุณค่ะ FC ก่อนลูกขอบคุณนะคะ FC ค่ะขอบคุณมากๆเนาะที่ให้น้องได้อิ่มในวันนี้เนาะเดี๋ยวแม่ควานจะวางไว้ให้กับยาย่าได้กินนะคะ นี่นะคะ กินทั้งเครือเลยนะคะ ยาย่าเธอกินเบาๆสิพ่อดูซิเอาทั้งเครือเลย ดูนะคะ มันจะย่อยไหมนี่พ่อ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ
คือไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่
นี่นะคะนำโชคพ่อเก็บให้นำโชคกินได้ไหม
น้ำโชคครับ
นี่นะคะ ก็นำโชคกำลังกินอย่างอร่อยเลยนะคะ ก็วันนี้แม่ควานก็จะพานำโชคเข้าโรงเรียนนะคะเผอิญว่าเป็นวันพระเนาะ ว่าจะพาน้องเข้าโรงเรียนตอนเย็นนะคะ ลอง คุยกับอาจารย์แล้วนะคะ ก็เราก็ไม่ฝึกช้างวันพระนะคะ นี่นะคะ ก็น้องนำโชคก็กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลย นำโชคครับนำโชคดีใจไหมพ่อดูนำโชคดีใจใหญ่เลยนะ จะได้เข้าโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเรามาดูกันนะคะ ว่าอาจารย์เขาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วเราจะทำยังไงเนาะ อันดับแรกเราก็จะฝึกน้องก่อนนะคะ ฝึกน้องเดินก่อนนะคะ ก็แม่ควานคิดว่านำโชคคงฝึกไม่นานนะคะ เดือนหนึ่ง แม่ควานคิดว่าเร็วกว่าเดือนหนึ่งนะคะ เพราะว่าความจำของนำโชคค่อนข้างดี ประมาณสัก2 อาทิตย์ได้นำโชคน่าจะฝึกผ่านหมดทุกอย่างแล้วเนาะ แม่ควานคิดว่าเพราะว่าเขาน้องเขาเป็นเด็กที่ฉลาดเนาะพ่อควานเนาะใช่ไหม
ครับผม
ก็นำโชคเขาเป็นเด็กที่ฉลาดนะคะ เชื่อฟังพ่อเชื่อฟังแม่นะคะ เขาก็อยู่ง่ายด้วยนะคะ นี่ค่ะ ของโปรดของนำโชคก็เป็นกล้วยนะคะ
น้อง ก็ชอบกินกล้วยด้วยนะครับถ้าช้างมีความที่แบบหิว หรือว่ามีความที่แบบต้องการที่แบบโหยหากล้วยกินกล้วยดีก็จะเป็นไวนะครับเวลาฝึกแล้วเราให้กล้วยเขาเวลาเขามีความคิดที่จะอยากนะครับกิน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 เขาก็จะจำไว้นะครับช้างที่ตะกะดูครับอย่างนี้
ค่ะ
นำโชคจะเป็นช้างที่ค่อนข้างที่จะกินนะครับ
ดูพี่ยาย่านะคะกินหมดแล้ว
ถ้าช้างกินเวลาเราฝึก
กินทั้งเครือเลยนะคะ ดูปากเลอะเลยนะคะยาย่าดูค่ะ กินกล้วยปากเลอะเลยเห็นไหมคะ ดูปากเลอะเทอะเลยเนี่ย เด็กอ้วนเนี่ย นี่นะคะ ก็พ่อควานดีใจไหมที่น้องนำโชคจะได้เข้าโรงเรียนแล้ว
ก็ดีใจครับผมดีใจมากเลยครับ
พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้รอดูได้เลยนะคะน้องนำโชคจะเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ
ครับผมตรงนี้ครับ อ่า
ดีใจนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเป้น้องแป้งหอมใส่ให้นำโชคด้วยดีกว่า นำโชคจะได้ไปโรงเรียนแล้วนำโชค ดีใจไหมลูก ดีใจใหญ่เลยนะเราน่ะ แม่ควานพ่อควานก็ดีใจมากเลยนะคะ น้องจะได้เข้าโรงเรียนแล้วนำโชคครับ นำโชคเป็นเด็กดีนะคะเป็นเด็กดีของพี่ๆ FC นะครับลูก ก็ตั้งใจเรียนเนาะ แม่ควานประเมินดูนะคะคิดว่านำโชคคงจะฝึกไม่ถึงเดือนนะคะ เพราะว่านำโชคเขาเป็นช้างที่ความจำเร็วเนาะพ่อควานใช่ไหม
ครับผม
เขาความจำดีไหมพ่อควานในความคิดของพ่อควาน
น้องความจำดีมากครับผมแล้วก็ พัฒนาการเขาเร็ว
ใช่ถึงตัวเล็กแต่หนูพริกขี้หนูนะ
เหมือนจะเร็วใช่ครับ
ถึงหนูจะตัวเล็กนะครับแต่ว่าหนูนะเก่งนะความจำหนูเร็วนะ หนูเป็นช้างที่น่ารักเป็นช้างที่ใครเห็นใครก็รักเนาะเห็นไหมตัวเล็กๆแต่หนูพริกขี้หนูนะ
เล็กพริกขี้หนู
เล็กพริกขี้หนูนะคะ
ครับผม
น่ารัก โชคครับ ก็พ่อควานกลับมาจากงานช้างเนาะเมื่อวานใช่ไหมพ่อควาน
ครับ กลับมาเมื่อวาน
ก็รีบไปหาอาจารย์นะคะแล้วก็ ไปพูดคุยแล้วก็วันนี้ก็แม่ควาน
พอดีอาจารย์ก็บอกว่าตอนเย็นนะครับแต่พอดีวันนี้มันโดนตรงกับวันพระก็เลยว่าไม่ฝึกวันพระครับผม ก็โทรพรุ่งนี้ครับ
ใช่ ค่ะก็แม่ควานก็ได้ไปเตรียมข้าวของนะคะนั่นก็เป็นกล้วยเนาะเป็นกล้วยที่แม่ควานกับพ่อควานไปซื้อนะคะ เตรียมไว้การเข้าโรงเรียนของน้องช้างเนาะ ก็แม่ควานนะคะก็ขอบคุณ FC เนาะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ก็ขอบคุณ FC นะคะที่เอ็นดูน้องเนาะ
ครับ
พ่อควานกับแม่ควานก็ขอให้ FC นะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะการงานก็ขอให้ราบรื่นนะคะ ก็รอดูน้ำโชคเข้าโรงเรียนนะคะว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ ก็แม่ควานก็ดีใจมากเลยที่น้องจะได้ออกไปเดินสักทีนึงเนาะ
กินยาตรงนี้ไหมเยอะๆสวยนะย่าอ่อน
นี่ยาอ่อนนะคะ ก็เราก็จะ มันก็เกิดเองใช่ไหมพ่อเนี่ย
ใช่ครับเกิดเองธรรมชาตินะ
เกิดเองตามธรรมชาตินะคะเราไม่ตัดทิ้งนะคะ เราจะไว้ให้ลูกๆของเราได้กินนะคะ นำโชคครับนำโชคดีใจไหมครับลูก
ดีใจไหมโชคสูงครับผมนะครับผมก่อนดีใจไหม
ขอบคุณค่า FC ก่อนครับลูก
เอาสูงก่อนครับผมก่อน
ขอบคุณค่า FC ก่อนเร็วๆครับขอบคุณคร
ครั บ ครัับ
บ ขอบคุณนะครับที่เอ็นดูผมเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูอาจารย์นะคะว่าอาจารย์นำโชคเป็นใครเอ่ยเนาะ ก็เป็นอาจารย์คนเดียวกับที่ฝึกน้องยาย่านะคะ นี่นะคะ นี่นำโชคจะได้เข้าเรียนแล้วก็ขอบคุณ FC นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพังยาย่าพลายนำโชคด้วยนะคะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้น้องนำโชคด้วยนะ
เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับน้องจะเข้าโรงเรียนเป็นวันแรกนะครับพรุ่งนี้ครับ รอติดตามรอดูเป็นกำลังใจให้น้องได้เลยครับ
ก็น้องก็น่ารักนะคะ
ดีใจไหมโชคดีใจไหมครับผมก่อน ดีใจไหมครับครับก่อนสูงด้วยก่อนสูงด้วย ครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพังยาย่าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม โอ้ย
บ๊ายบายน้ำโชคบ๊ายบายเป็นไหม
บ๊ายบายกันแล้วมันชูล่ะถึงบ๊ายบายก่อนมันชูก่อน
บ๊ายบายเป็นไหมพ่อ
ถึงบ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบายก่อนครับก่อนครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายยังไม่เป็นนะคะเนี่ยต้องฝึกแล้วนะ
<laughs> ยังไม่เป็น ไม่เหมือนยาย่าแต่ยาย่าบ๊ายบายเป็นนะ
ขอบคุณนะคะ
พอ